วันนี้เราพบกับชุดโปรโมชั่นยอดนิยม Mercury Alpine ครับ ระบบเสียงแบบ Bluetooth HD ครับ
แนะนำเพื่อนๆด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ คุณภาพดีครับ เยี่ยม
สวัสดีครับ ผม WillyMirage ครับ วันนี้เราพบกับชุดโปรโมชั่นยอดนิยม Mercury Alpine ครับ ในรถ Toyota Revo 4 Wheel Drive คันนี้ครับ กับนี่เลยครับ แทรม Alpine PXE R500 ครับแทรม6 Channel ที่มี processor ในตัวครับ พร้อมกับสุดยอดลำโพงเสียงใสของ Mercury R62 Pink Gold ครับ และคู่หลังครับลำโพง Mercury C60 เหล็กหล่อ3ทางครับ พร้อมกับ sub box Mercury T-Way ครับ เลือกสุดใจครับ และ damp STP Good Balance ครับ damp หนาพิเศษ 3 มิลครับ ระบบเสียงจะสุดยอดขนาดไหนครับ เดี๋ยวตามไปชมกันเลยครับ สักครู่เดียว ครับลำโพง Mercury R62 Pink Gold ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ พร้อมทำฐานเสริมอย่างดีเลยครับ มาพร้อมกับ damp STP Good Balance ที่ประตูครับนี่ครับ damp หนาพิเศษ 3 มิลครับแข็งแรงแน่นหนาเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับ ตรงนี้ก็ตำแหน่งติด tweeter Mercury Pink Gold ของเราครับ ติดตรงตำแหน่งหูช้างครับ มิติเสียงสุดยอดครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับแล้ว sub box Mercury MCR 805 ก็ตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ ติดตั้งซ่อนใต้เบาะได้อย่างลงตัวเลยครับงานเนี้ยบนิ้งสวยงามครับ sub box Keyway ของเราครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับแล้วก็ชุดยอดนิยมในรถ Toyota Revo 4 Wheel คันนี้ครับ ตอนนี้ก็อยู่ขั้นตอนการปรับจูนเสียงครับ ด้วยระบบคอมจูนครับ EQ มาถึง 31 band ครับ ผ่าน processor ของ Alpine R500 ครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับก็เสร็จเรียบร้อยครับกับชุดยอดนิยมในรถ Toyota Revo 4 Wheel ยกสูงคันนี้ครับ เดี๋ยวเรามาโชว์พลังเสียงกันหน่อยครับ เล่นผ่านโหมด Bluetooth Streaming Mode ครับ
I've been searching a long time For someone
โอ้โห
exactly like you.
มิติเสียงเปิดกว้างครับ
I've been traveling all around the world, waiting for you
เห็นภาพนักร้องชัดเจนครับ
Someone like you makes it all worthwhile. Someone
สุดยอดลำโพงเสียงใสของ Mercury R62 Pink Gold ครับ
like you satisfies someone exactly like you.
ตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ เสียงหวานกังวานใสครับ
I've been doing some soul searching to find out where you at.
ระบบเสียงแบบ Bluetooth HD ครับ
I've been up and down the highway
โอ้โห สุดๆครับคันนี้ครับ
in all kinds of foreign land. Someone like you makes it all worthwhile. Someone like you keeps me satisfied.
โอเคครับ ท่านที่สนใจงานติดตั้งสุดยอดแบบนี้ครับ ติดต่อมาที่ผมวิลเลียมที่เบอร์โทร 086-956-6659 วันนี้ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ
วันนี้มาติดเครื่องเสียงครับกับ Mirage สาขาหนึ่งครับของเฮียวิลลี่ ดูแลดีมากบริการดีมาก นะครับ เสียงดีมากครับ ถูกใจ ชอบครับ เดี๋ยวถ้ามีอีกจะมาติดอีก มีรถอีกจะมาติดอีกครับ แนะนำเพื่อนๆด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ คุณภาพดีครับ เยี่ยม